พี่น้องเอ้ยใจใจบึง ดอกมังกรเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ งามบ่จ้า ใหญ่ กำลังบานเด้อจ้าเด้อนี่ ซ้ำสองเด้อจ้านี่ซ้ำสองเปิด เห็นบ่ นี่พี่น้อง งามบ่พี่น้องงามบ่ นี่ยายสิรีวิวให้เบิ่ง ซ้ำสอง เห็นบ่งามๆเนาะจ้าเนาะ ตัวหน่วยนี่นี่หน่วยก็ก็มี กำลังดอกบ้านก็มีกำลังจุ่มก็มีเนาะจ้าเนาะนี่ เออ งามๆเลย เห็นบ่จ้า งามๆเลย นี่ดอกงามมัน นี่ดอกจู้มัน นี่พี่น้อง งามนี่หน่วย นั่นดอกบ้าน ป๊าดสามสอง ดกคือเก่าเนาะจ้าเนาะ มันเป็นซ้ำคือกันบ่เนาะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ก็งามๆเลยโรยก็มี นั่นตัวโรย ดอกงามๆดอกกำลังหน่วยนี่กำลังจะออกมาตัวนี้ดอกจุ่ม เออมันไปสอไปสอดีหน่อยพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าแพนครับทุกคนคลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วน เส้นหยังตะทอง
สวัสดีครับตั้มพริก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 
อืม
ใส่แก้มบักอีหุ่มพี่น้องใส่ปลาทู
อืม เห็นบ่จ้านี่ นี่มื้อนี้
เออ ตั้มบักเกลือด้วยพี่น้อง
บ่ได้ออกไปทางไหนดอกกินยำเออ
มีเกลือ มีเกลือ มีบักพริกเท่านี้
นี่หยัง กินยำ
ใส่ละ
หยังวะ ยำกระปุนแล้วก็มาเฮ็ดกินแรงต่อเนาะจ้าเนาะ อืม อ๋อพี่น้อง มาเฮ็ดกินแรง อยากเฮ็ดแต่เวทเน่นพี่น้องเอ้ย ยำกระปุ่น แซ่บบ่ตาทองยำกระปุ่น
เออ
เออบ่ได้ออกไปทางหนองเฮ็ดแต่กินกินเนาะจ้าเนาะแพนครับสุผู้สุคน เข้ามาแล้วก็ติดตามยายยายเฮ็ดหยังกันนี่ยายนี่เด้อ อืม มื้อนี้ลูกก็บ่อยู่กินนั่นนี่แล้วเขาก็ไปทำธุระเขาเนาะจ้าเนาะ เขากินยำไปแล้วตอนเช้าเขาก็ไปหา ทำธุระเขายายก็บ่ได้ไปทางไหนดอก <laughs> ยายกะ หลังจากยายรีวิว หยัง ดอก
เดี๋ยวมาก้อนพี่น้อง
เกี่ยวมันก้อนงามๆแม่พี่น้องยายก็เลย มาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะจ้าเนาะ นี่ ใส่ เฮ็ดแกงพายุหุ่มเนาะจ้าเนาะนี่พายุหุ่มใส่ปลาทูน
ป้ากะสิโก้
จ้าปลาทูก็ซื้อเอาเลยจ้าเนาะบ่ได้ออกไปทำมาหากิน
ป้ากะสิโก้บักพริกใส่หม้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อ่า
เอาบักพริกใส่หม้อแล้วเอาทิ้งไข่ใส่พร้อมเลยนี่
ไปเอา <laughs>
ไข่ใส่พร้อมเด้อพี่น้อง
นี่จ้าบัดนี้เอา บอกพี่กับขิงไข่ เอามาใส่หม้อแล้วเด้อจ้า
ใบหุ่มใส่เด้อพี่น้อง
พี่น้อง โอ้ยหุ่มจะลงไป
ดอกดอกดอกงามงามนะพี่น้อง
อืม
ดอกอีหุ่ม
นี่ เห็นบ่พี่น้อง
แกงใบหุ่มพี่น้องแกงใบหุ่มพี่น้อง
มีดอกมีผักอีหุ่มเนาะจ้าเนาะ
มีดอกมีหน่วยมันพี่น้อง
เออมีดอกมีหน่วยมันหัก ตาทองกองเอามันหักตาทองไปเอายายบ่ได้ให้ไปเอาอยู่ข้างเงื่อนแหละแต่ยายบ่ได้ให้เอาไป
บ่ได้ให้เห็นพี่น้อง
ให้เห็น <laughs> ไปหุ่มข้างเงื่อนยายเลยจ้า เห็นบ่พี่น้องน่ากินบ่
มาเกีย
เออ
ใช้น้ำปลาร้าขวดด้วยพี่น้อง
ใส่ปลาหนาลงไปโพดแล้ว
ก็ให้น้ำมันสีนัวๆจังหน่อย
อืม คลิปนี้ใส่รสดีได้จ้าเด้อ บ่ได้ใส่ผงนัวดอกใส่รสดีตัวนี้
พอกันพี่น้อง
เปลี่ยน <laughs> สูตรของตาทองเด้อจ้าเบิ้งผดลวงลวง
สูตรย่ายท้องคืออะไรพี่น้อง
อืมซีมแล้วพี่น้องซีมแล้ว
แจ๊บแจ๊บแจ๊บ
ใส่สมลงไป
ใบบักขามอ่อน
อืมแต่ตาทองใส่ปลาทูเลยเด้อจ้าเด้อ ตาทองใส่ปลาทูลงไปแล้วใส่หมดทุกอย่างแล้วปรุงหมดทุกอย่างแล้ว
ยังแต่หอม
ยังแต่หอม
ผักกระแยงนี่ล่ะ
ยังแต่หอมผักขะแยงตาสูตรตาทองใส่ผักขะแยงบ่ได้ใส่ผักอีตู ใส่ผักขะแยง ใส่ปลาทู แซ่บๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ โพดบวงลวงแล้วพี่น้อง ใส่ผักขะแยงลงไป
ผักกระแยงผักกระแยง
นี่พี่น้อง
หอมกุ้ง หอมกุ้ง
เห็นบ่ ปรุงแล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะจ้าเนาะ ตาทองใส่ปลาทูตัวหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ประหยัดไว้ <laughs> อีกตัวหนึ่งยายกะทิทอด เนาะพี่น้องเนาะกินทอดให้ หลานนำเนาะจ้า กินถึงทอดกินถึงตุ่มใส่ปลาทู มาให้บัดนี้ พร้อมเสิร์ฟได้เลยยายกะสิมาทอดปลาทูต่อบัดนี้ เนาะจ้าเนาะ
หอมผักชีด้วยพี่น้อง
ใส่ต้นหอมผักชีอย่าว่าแต่ใส่หมดละ <laughs>
ซี่นี่แหละพี่น้อง
เออซี่เบิ่ง เออ
แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว
นี่ แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยหอนกันเยอะ
<laughs> ไป
แซ่บป่ะพี่น้องแซ่บป่ะ
ปรุงได้เลย
แซ่บขนาดเลยพี่น้อง
เออพี่น้องนี่
เห็นบานี่ปลาทู
<laughs> นี่เปื่อยแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
มามามาเอาในยายเด้อคนละถ้วยสองถ้วย ถือกะติเขามาตุยแซ่บ จ้าเอาน้ำมันลงไป เออมืดพอดีน้ำมัน พืช ปลาทู
เป็นปลาทู
ทอดปลาทู ทอดปลาทูลงไปเนาะจ้าเนาะนี่
ตบหัวมันลงก่อน
พี่น้องนี่ใกล้ๆเด้อแมงมันฉีดอู้แน่
มันโอ้
<laughs> ยายบอกผิด น้ำมันสิพงถือกพวกเราแมงมันพวกเรา
ปิ้งปิ้งให้มันเกลื่อนกันพี่น้อง
เห็นบอกพี่น้อง
เริ่มเริ่มบัน มันมันจริง
พริก เออนี่พี่น้อง พี่น้อง นี่กรอบแล้วได้จ้าเด้อเอาออก
ใส่
ไปเสิร์ฟได้เลยบัดนี้ นี่ นี่จ้านี่
นี่แต่ของแสบๆเลยพี่น้อง
แกง แกง
แกงใบอีหุ่มใส่ปลาทู
เสือปลาทูตัวนั้นปลาร้า
ทอด ปลาล่าตัวนี้มันเลยพี่น้องเด้อ
มัมด้วยจ้าตัวนี้ทอด
ตัวนี้ปลาทู
เสียบแสบ
มันพี่น้อง
มามามากินในยายด้วยจ้าเด้อ
มาพี่น้องมาสวัสดีครับมากินข้าวพี่น้องมา ข้าวแซ่บๆเลยมันนี่แกงใบอีหุ่ม เบาเลยก็แซ่บเลยพี่น้อง
สวัสดีจ้ามาด้วยจ้าเด้อมากิน
มามา
ข้าวแรงแสบๆกับยายเลย มาแฟนครับจุกผู้ทุกคน แกงผักอีหุ่ม
สมัครพี่น้อง แซ่บแห้งว้าว
มามาสุขุสุคน มามากินกับยาย กับตา น้องนั่น บ่อยู่น้องนั่นไปเตะบอลได้จ้าเด้ออยู่กินสองคน น้องนั่นไปเตะบอลเนี่ย แล้วออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะ ปลาทู
อันนี้ก็จะแซ่บพี่น้อง
อืม อืม แซ่บๆพี่น้องแซ่บ
เยี่ยมเลยแหละ
กินเลย พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะจ้ะหน่อย อืม ย่างไปหุ่มเก่งไปหุ่มย่างหน่อไม้หน่อไม้เนาะจ้ะนะ อืม ปลาร้าผักจะทอด ยายเขาเพิ่นมาที่ของมาของดอก
อืม
อืม แซ่บแซ่บ กลางมีเนาะเถาเนาะ กลางปลาทู
ปลาบ่มีกลางที่จังไดอันใดก็มีกลางนั่นตัว
อืม ป้า
อืมอีลาแกมแดงตัวนี้
ป้า อาบน้ำแล้วกันเนี่ยเจ้าป้าบ่มีกลางคือปลาทองโก แซ่บแซ่บ อืม
อืม แซ่บอีหลีเด้อ อุ้ย คมคมแต่หัวเขาเนาะพี่น้อง
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ยายก็สิ กินให้เห็นเป็นแค่นี้แหละเท่านี้เลยจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิป แกงพะยุม ถ้าชอบคลิปยาย
เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
คลิปนี้เฮ็ดกินเฮ็ดยาแกงพะยุมไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้ง ตลอดปีตลอดไปเด้อจ้าเด้อถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ายายรักพี่น้องเด้อจ้าสวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ อืม